บางคนเกิดมา มีสุขภาพแข็งแรง มีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณดี เกิดมาในสกุลที่ดี เกิดมาในสกุลที่เป็นสัมมาทิฏฐิ บางคนเกิดมาพิกลพิการ เกิดมาในตระกูลที่ไม่ร่ำไม่รวย เกิดมาบนกองทุกข์ ทำไมจึงมีความแตกต่างกัน ทำไมไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศล ที่สร้างข้ามภพข้ามชาติมา แล้วก็จะสืบต่อไปไปภพชาติต่อๆไป ถ้าหากเรายังไม่บรรลุมรรคผลนิพพาน ก็ย่อมมีการเวียนว่ายตายเกิดกันอยู่นี้ เราท่านทั้งหลายที่ได้มาพบกัน มาเจอหน้ากันมารู้จักกัน แล้วเกิดความสุข เกิดความปิติ เกิดความยินดี เกิดความรักใคร่ อันนี้ก็เรียกว่าทำบุญที่ดีร่วมกันมา